หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับหนุนกิจกรรมเยาวชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ครับฝากสอดส่องดูแลการงดซื้อประทัดพลุดอกไม้ไฟในห้วงเดือนรอมฎอนและวันอารีรายอสร้างบรรยากาศเดือนแห่งสันติสุขครับ
ใช่ค่ะ
สอบต.รวมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนเล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับจัดกิจกรรมรอมฎอนเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2568 ขึ้นเพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีและก็ความเป็นเอกภาพของเยาวชนทำนุบำรุงศาสนาและก็รณรงค์ส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของผลลัพธ์จากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนครับเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาอิสลามต่อการดำรงชีวิตการประกอบคุณงามความดีและการปฏิบัติศาสนกิจครับ
โอกาสนี้พลตรีกรกฎภูโชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซีส่วนนาได้เข้าร่วมกิจกรรมรอมฎอนกับเยาวชนทุกคนพร้อมฝากให้เยาวชนเนี่ยเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยเติบโตเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ย้ำนะคะช่วยกันสอดส่องเรื่องของยาเสพติดซึ่งระบาดมากขึ้นทุกวันแล้วก็ลุกลามไปถึงในวัดในมัสยิดแล้วก็ขอให้ช่วยกันเตือนช่วยกันปฏิเสธแล้วก็เป็นกระบอกเสียงไปสู่คนอื่นรณรงค์ไม่เสพไม่สื่อไม่ขายส่วนเรื่องของการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมในการแต่งกายชุดมาลายูกอรมนภาคซีสุนาเนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนแต่ว่าขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายที่ถูกต้องนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากให้เยาวชนเนี่ยช่วยกันสอดส่องดูแลก็คืองดการซื้อขายประทัดแล้วก็พลุรวมถึงดอกไม้ไฟด้วย
ใช่แล้วครับ
ในห่วงของเดือนรอมฎอนแล้วก็วันฮาดีรายอนะคะเพื่อจะสร้างบรรยากาศของเดือนรอมฎอนแห่งสันติสุขนั่นเองค่ะ